อ้วนเฉยเมยสวัสดีค่ะ จริงๆวันนี้แม่อูว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะ ไม่รู้จะให้ดูอะไรอ่ะ หมาไม่ค่อยสนใจอะไรเลยหมาแบบ หมานอนอย่างเดียวอ่ะ น่ะ พี่โดก็นอนทางนู้น เขาไปเดินกันแล้วค่ะ เขาไปเดินกันแล้วค่ะ อยากส่งดาวไม่รู้ต้องทำยังไง ใครเคยส่งพิมพ์บอกพี่ๆไว้หน่อยนะคะ เพราะแม่อูเป็นคนไลฟ์แม่อูไม่รู้ว่าเวลาจะส่งตอนนี้มันส่งยังไง ไปดูดิไอดิกเมื่อกี้ไอ ลูกดิกมันก็ไปนั่งขุด ขุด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 รู้ขุดถึงไหนแล้วเนี่ย พี่โดก็นอนตัวเหลืองอยู่เนี่ย
เปิดไฟหน่อยนะ
เอ้า มาหลบอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียว ไม่มีคนรักเหรอ ฮะ ไม่มีคนรักเหรอ น้อยใจใคร ทำไมถึงมานอนเข้าซอกเข้ามุมอยู่คนเดียวล่ะ ดิกดิก อ๋อ อ๋อ ดิกดิก อ๋อ ดิกดิก ดิกดิก ไม่อยากกินขนม เพราะว่าทางนู้นเขากินขนมกัน อ้วนกับดำกินขนมอยู่ <laughs> นี่ค่ะพี่นึงนิดเนี่ยเดินมาพอดีเลย เดินมาพอดีเลยให้เห็นดุกดิก อยู่ดีๆก็มานอนขุดอยู่เนี่ย ดุกดิกอะชอบขุดตรงหน้าประตูตรงเนี้ย จุดหนึ่งกับไอ้จุดที่อยู่ตรงนั้นอะ จุดหนึ่ง เนี่ยพี่โดก็นอนค่ะ โอ้ไลฟ์ทุกวันเหรอคะมันไม่ค่อยแม่อูก็เกรงใจพี่ๆอะเผื่อกลัวพี่ๆมารอดูนะหมาก็ไม่ค่อยอะไรกันเลยค่ะดูสิ ดูสิ ก็นอนกันคนละมุมละมุมเนี่ย แม่ถ่ายอะไรอะแม่ ไหน ดัมมี่ให้พี่เขาดูหน้าหน่อย เธอนอนขดจังเลย โอ๊ยตกใจหมดเลย ลากหนูทำไม ทำ
นู่นหันทางนู้น
หันมาทางนี้ให้พี่เขาเห็นหน้าหน่อย
หันมาหันมา
ไม่เอาเขินอายไม่อยากให้เห็นเพิ่งตื่นนอน <laughs> ใส่จานดาวเทียมดูหน่อย ได้ค่ะแล้วล่ะค่ะ
ถอดให้ท่านหน่อยก็ได้
ถอดให้พี่เขาเห็นหน้าหน่อย ถอดไหม ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดแล้ว นอนได้แล้วแม่ นอนได้แล้ว เออ นอนนั่นแหละ หมูอ้วน จ้า แอนแน่ ดุกดิกพูดถึงขนมไม่ได้ ทำลองดิลองทำท่าหยิบถุงอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ วิ่งมาโดยที่แบบไม่ต้องเรียกเลยแหละ
ได้
แกล้งไหม แกล้งไหม คือเขาที่แกล้งอ่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งกินขนมกันไปนะคะ พี่ๆ เด็กๆเขาเพิ่งกินขนมไปนะ เดี๋ยวให้คุณยายลองแกล้ง ไอ้ดิกมันไม่ยอมมาใช่ไหม ไอ้ดุกดิกมันไม่ยอมมาใช่ไหม
ไม่ได้เรียกข้างหน่อยเลย
ไม่เห็นเรียกเลยดิ๊กมาทำไม
เรียกเลย
อ๋อให้คุยสนุกขอบคุณค่ะ อันนิดนึงนิดนึง
ดำ นั่งลง
อ้วนเนี่ยสวดลวดจังเลย
ว่านั่งลง ว่านั่งลง ว่านั่งลง
ใกล้ได้ถอดลำโพงแล้วค่ะดัมมี่คุณหมอนัดไปถอดวันที่12นี้ละเออไปตัดใหม่วันที่12ค่ะถ้าตัดใหม่เรียบร้อยแล้วก็จะถอดลำโพงให้ค่ะ เออนอนลงลูกนอนลงดีๆแผลก็น่าจะดี เหมือน ดัมมี่แม่อุเมื่อวานที่นางนอนนอนใช่ไหมแอบดูไข่นางไข่นางก็รีบๆฟอฟอเหมือนกันเนาะเออมันเหมือนไข่หายไปเลยอะ
ไม่เคยทำหมันตัวผู้สักที
รับเล็บเหรอคะเหมือนกันรับเล็บเหรออ๋อ เออแม่อูไม่เคยทำหมันหมาตัวผู้ไงไอ้อ้วนมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะพี่ๆ มันนั่งเต็มจอเลยอ่ะ
นั่งลง นั่งลง
หมูอ้วนนั่งลง
นั่ง
จะยืนทำไมอ่ะลูกเออ
บิ๊ก
อันนี้ก็ขนมที่พี่น้ำตาลส่งมาให้นะ เออ อ่ะ
พอยัง อ่ะอีกนิด
เอ๋ถ้ามาเป็นหญิงนะดิ๊กถ้ามาเป็นไปนอนอยู่คนเดียวแน่จริงก็อยู่คนเดียวให้ได้ตลอดสิฮะ มาทำไม มาทำไม <laughs> เอ้าอืม ใช่ไหมคะเสียงก๊อบแก๊บเนาะชอบกันทุกบ้านเลย จับอยู่ไกลๆก็ยังได้ยินอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหล่นหล่น แม่จ๋ามันหล่นแม่หนูกินได้ไหมแม่มันหล่น อืม ใช่ดุกดิกอะหูดี เมื่อกี้นางก็เป็น กำลังจะไปเขาไปช่วงเขาไปเดินเล่นกันค่ะอ้วนกับดำไม่ได้ไปอ้วนคืออ้วนกับดำอ่ะมันออกกันเองทั้งวันแล้วค่ะคือ
หมดแล้ว
ไม่ได้ต้องรอผู้ปกครองนะคือหมายถึงว่า
บอแบ
อ้วนกับดำพร้อมที่จะแบบออกไปเดินเล่นกันเองทั้งวันพอคราวนี้พอถึงรอบเย็นที่เขาต้องเดินเล่นใช่ปะพอถึงตอนที่จะพาไปเดินเล่น ไอ้อ้วนกับดำก็ไม่ออกละไอ้ดิกกำลังจะออกกับพี่โดพออ้วแกล้งพูดว่า
หมดแล้วหมดแล้ว นั่งนั่งนั่ง
อ้าวอ้วนกระดำกินขนมดีกว่าไอ้ดิ๊กมันไม่ยอมไปเดินเลยมันวิ่งกลับมา หมูอ้วนนั่งลงสิลูก มันบังอ่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่ง
ลุงโดนอนค่ะลุงโดนอน
อ่ะนั่งนั่ง นั่ง
ดู
นั่งลง
อ้วนมานั่งสักใกล้โอ้โห
นั่งลง
ตูดเต็มจอเลย
โอเค รอ
ลุงโดถ้าจะกินต้องให้กินต่างหากค่ะ ไม่ได้ให้กินพร้อมน้องๆ เพราะว่าลุงเขาใจร้อนแล้วก็ชอบขี้หงุดหงิดค่ะ อาจจะมีการดุกันนิดหน่อย แต่น้องๆก็รู้นั่นแหละค่ะ เขาก็ดุเฉยๆเขาไม่ได้กัดอะไร แฮะ เกาโชว์อีกแล้ว <laughs>
ขายยาตัวเหี้ยแล้ว
เกาโชว์อีกแล้ว วันเนี้ยที่พี่โดเขาหายไปอ่ะ พี่ๆ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขนมอันนี้มันเป็นทาโร่ของ มันเป็นปลาเส้นของสุนัขอะค่ะ ความเค็มมันอาจจะน้อยกว่าปลาเส้น มันน้อยกว่าทาโร่คนนะ อูคิดว่า อันนี้มันเป็นสำหรับสุนัขเลยอะ เนี่ยมันเป็นของหมาโดยเฉพาะอะค่ะ ที่พี่โดหายไปน่ะ อูจะบอกว่า หายไปอยู่ อีก2หมู่บ้านเลยนะ คือของหมู่บ้านอูอ่ะมันเป็น3หมู่บ้านติดกันใช่ปะพอมันเป็น3หมู่บ้านติดกัน หมู่บ้านอูเหมือนเป็นหมู่บ้านที่3ใช่ไหม แล้วอูก็ต้องอูขับรถวนหลังหมู่บ้านอ่ะ ผ่านหมู่บ้านอูหมู่บ้านที่2แล้วอูก็ไปออกหน้าหมู่บ้านที่1เพื่อที่จะวนหน้าหมู่บ้านกลับมานั่นแหละถึงได้เห็น นั่นแหละถึงได้เห็นว่าพี่โดอ่ะไปนอนตรงนั้นแล้วก็เกือบไม่เห็นด้วยนะ คือ
อยู่ในบ้าน
ก็อูก็ยังคิดคุณยายก็ยังบอกเลยว่าดีนะที่อูมองเห็น เพราะว่าแบบมันก็ไม่น่าจะมองเห็นน่ะ มันอยู่แบบ ในรั้วด้วยอ่ะ แล้วแวบแรกที่เห็นนะ นางนอนแบบ นอนตรงหญ้านอนหรือนอนบนน้ำนี่แหละไม่แน่ใจนอนแบบ สบายใจเฉิบอ่ะ นอนแบบเหมือนบ้านตัวเองอ่ะ นอนอย่างนั้นเลย แล้วรู้ไหมพี่โบที่พี่โดไปเนี่ยมันบ้านใคร บ้านเจ้าของหมู่บ้านนะ เจ้าของโครงการนั้นน่ะ เขาเป็นเจ้าของหมู่บ้านทั้ง3หมู่บ้านนั้นน่ะ บ้านหลังนั้นน่ะ นั่นแหละพี่โดอ่ะไปเข้าไปบ้านเขาพอออกมา พอพี่โดเดินออกมาปุ๊บ เขาปิดรั้วเลย <laughs> เขาปิดรั้วเลย เขาคงกลัว เข้าไปมั้ง แล้วก็เขาก็มีหมาของเขาอ่ะ พี่โดนี่ดื้อมาก เพราะว่าอ้วนกับดุกดิกกับป๊าก็ไปหา อีกฝั่งนึงไง ก็เลยไม่เห็นแน่พออิ่มแล้ว อันแน่ อันแน่ แต่ถามว่าไกลมากไหมก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ดูสิพอคุณยายหยิบถุงขนมมาอีกแล้ว แกล้งหนูเหรอ <laughs> ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ก็ไกลอยู่ เพราะว่าก็เดินไปอีก
ประมาณ 500เมตรได้
500เมตรได้มั้ง ประมาณนั้นแหละ มันก็เลยหน้าหมู่บ้านเราไปอีก2หมู่บ้านอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ที่สำคัญคือดันเดินไปริมถนนใหญ่ไง ริมถนนไง อูก็กลัว เผื่อรถลาวิ่ง แต่พี่โดเขาก็เดินช้าๆก็จริงแหละ แต่ก็อันตรายเนาะ คุณยายแกล้ง คุณยายแกล้งดุกดิก พอนางกำลังจะเดินหนี เดี๋ยวหยิบถุงอีก เดี๋ยวนางก็ เดินมา มองนะ เดี๋ยวให้หนีก่อนนะ ให้ดิกหนีก่อนนะ ใช่ค่ะเมื่อเช้าอุบพลาดเองอุบแบบปล่อยอุบเข้าใจว่าแบบนางจะแค่ไปฉี่หน้าบ้านไงก็คือเพราะว่าพี่โดตื่นไม่เหมือนเพื่อนอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วพอออกไปก็คิดว่าจะแค่ไปฉี่ก็เลยปล่อยไปแล้วแล้วแฟนอุเขาก็ไปอาบน้ำไงเขาก็นานเลยไงเพราะว่าพออาบน้ำก็ อุก็นึกว่าโอ้ยพูดในคำว่าอาบน้ำ ไม่แม่ไม่ได้หมายความว่าให้อ้วนอาบน้ำลูกแม่เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามีหมีอาบน้ำ ไม่เกี่ยวกับหนูใช่ไหมแม่ไม่เกี่ยวลูกโอ้ยพูดคำว่าอาบน้ำไม่ได้เลย หันมามองเลย ไม่ได้อาบหรอกลูก ตอนโอ้โหอ้วนโอ้โหอ้วนลุกขึ้นมาเลียหน้าแม่ทำไม ไปนอนไม่ต้องมาเลียเลยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะใครเพิ่งเข้ามาสวัสดีค่ะ นั่นแหละค่ะ
เด็กอย่าไปนั่นนะ
ลูกดิ๊กอยู่ทางนี้นะ ดัมมี่อยู่นี่นะเอาอยู่กันคนละมุมเลยทีนี้แทนที่นั่งอยู่ด้วยกันแล้วจะถ่ายใครก่อนล่ะ พูดถึงอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำไหม แม่พูดอะไร วันนี้อ้วนไม่ได้ออนเซ็นค่ะ ดิกดิ ดิกออนดิกออน ดิกออนเนี่ยอยากกินตลอดเลยดิกก็อยากกินตลอดเวลา
แบบนี้มันอ้วนแล้วนะเนี่ย
ไอ้ดำมันอ้วนมากแล้วนะพี่ พี่รู้ไหมเมื่อกี้อ่ะพอกินข้าวเสร็จไอ้ดำมันอ้วกอ่ะมันอ้วกอ่ะมันแต่ก็ไม่ใช่สักพักหมายถึงว่าไม่ได้กินเสร็จแล้วอ้วกเลยหรอกสักพักอยู่สักพักอยู่อาหารมันคงไม่ย่อย อาหารมันคงไม่ย่อยมันอ้วกแล้ว ระหว่างรอเก็บมันดันกินของตัวเองด้วยอร่อยใหญ่เลยดำเอ้ย แต่ก็คงไม่น่าจะไม่ใช่ไม่สบายอะไรหรอกมั้งเนาะ
กินเยอะ
มันกินเยอะอ่ะเพราะว่ากินแล้วก็กินขนมไปด้วย เฮ้ยอยากพาดุกดิกไปตัดขนจังเลย ขี้เหร่จังเลยดิกขนปากดิกอ่ะ
ก่อนไปเที่ยวไปเสริมสวยกัน
เสริมสวยไหมก่อนไปเที่ยวอ่ะ มาแล้วค่ะ มาอีกแล้วลงมาอีกแล้วไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยอ้วน ไม่เห็นดุกดิกกำลังทำคะแนนอยู่ พี่โดออนเซ็นแทนอ้วนใช่หมักโคลนด้วยถูกค่ะถูก น่าเอาอีกแล้วหมูอ้วนเอาอีกแล้วมีปัญหาอีกแล้ว หมูอ้วนมีปัญหาอีกแล้วโอ้ย
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำปะไป
อาบน้ำไหม
อะถ้าวุ่นวายนะอาบน้ำเลย วุ่นวายนะออกมาเลย
อ่ะปอกคอมา
ไปเลยอาบน้ำเลย
ปอกคอมา
เหมียวอ้วนไปอาบน้ำเลยเหมียวอ้วนไปอาบน้ำเลยอ้วนวุ่นวายเนี่ยเดินเข้าเดินออกเนี่ย ถ้าไม่อาบนั่งลง เออ นี่ก็ท่าอะไรเนี่ย
ใครซนอาบน้ำนะ
ใครซนอาบน้ำเลยนะโดนจับอาบน้ำเลยนะวันนี้พี่โดได้อาบคนเดียวอยู่เลยนะ หมูอ้วนยังไม่ได้อาบนะดุกดิกก็ยังไม่ได้อาบนะโดนนะ ใครดื้อโดนนะ ดูไอ้ดิกดิดูไอ้ดิกดิ
เอาอะไรเอาอะไรอีก
ดูไอ้ดิกดิ
เอาอะไรอีกโอ้ยเอาอะไรอีกโอ้
โอ้ยพี่ดูดิ
ย อืมอืม
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะพี่รัชนีเนี่ยไอ้ดิกมันชอบเป็นอย่างเงี้ย แบบจังหวะเผลอๆนางก็จะชอบแบบเดินมาหาคุณยายเดินไปปีนขึ้นตักเดินไปหอมแก้ม ไอ้ดิกมันอยู่เป็น
อืม
แม่ร้องด้วยอ้อนด้วย อ้อนเสร็จหันไปมองไอ้อ้วน ไปเหล่กันว่าไอ้อ้วนจะได้ยินไหม
อืม มีเสียง โอ้ยขี้อิจฉา
เอาล่ะ อ้วนอาบน้ำปะ แม่พูดอยู่ได้ แม่ ไปอาบน้ำหมีอ้วนอาบน้ำหน่อยหมี โอ้โหพี่อ้วนมันยืนอยู่นะแม่อู้เลยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ หมีอ้วนอาบน้ำแล้ว นั่นมีลุกแล้ว เพราะว่าอ้วนวุ่นวาย ถ้าอ้วนไม่นั่งอ้วนขึ้นไปนั่งบนโซฟาดีๆเลย เอาเลยเอาเลยยุมหัวกันเลย
อุ้ย อุ้ยดีหายใจไหม
อาบไหมน้ำอ่ะถ้าไม่อาบนั่งลง <laughs> เสียงขนม ได้ยินเสียงขนม
เอ้า
พี่นัทนิชาให้ดาว50ดวงขอบคุณนะคะดัมมี่เป็นไงบ้าง เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมแหละดุกดิกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดุกดิกดัมมี่เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือง่วงง่วงเหงาเหงาแต่กินข้าวเยอะขึ้นค่ะกินอาหารเม็ดเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะดัมมี่อ่ะ เป็นหมาไส้กรอก
ฮัลโหลครับ
จริงๆนางอ้วนนางอ้วนอ้วนตุ๊ปุเลย
ครับผม
หายใจไม่ทั่วท้องมันจ้องจะหยุมหัวกันตลอดละค่ะสองคนเนี้ย แม่ไม่อาบน้ำหมูอ้วนก็ได้แต่หมูอ้วนอย่าดื้อห้ามเดินวอแวร์วุ่นวายดุกดิกเข้าใจไหม สวัสดีค่ะป้าตู่ <laughs> อ้วนไม่โอเคค่ะคำว่าอาบน้ำอะค่ะพี่คนึงนิดหมูอ้วนแบบ ไม่เอาอะแม่หนูไม่อยากอาบใช่ไหมลูก ใช่แม่หนูไม่อาบน้ำ
เอามาก่อนก็ได้ครับ
ใช่แม่หนูไม่อาบน้ำเนี่ยเมื่อเดี๋ยวแม่อูโอ้โหวันนี้มีคลิปหลายคลิปเลยอะยังไม่ได้ลงอะพี่ๆก็คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแม่อู้กำลังแบบถ่ายคลิปไอ้ดุกดิกมันกำลังนอนดิ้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 นอยู่บนโซฟาใช่ปะแล้วคราวเนี้ย <laughs> แม่อู้กำลังถ่ายคลิปอยู่แล้วคราวนี้อู้อะส่งคลิปเด็กร้องไห้อะไปให้ป้าเขาทางไลน์ใช่ปะแล้วเขาก็เปิดดูแต่ว่าเขาเปิดในคอมอะแล้วเสียงมันดังอะพออยู่ดีๆเสียงเด็กร้องแว้มาพี่ๆรอดูนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะเอาให้พี่ๆทายก่อนพี่ๆว่าใครจะอาการหนักสุด <laughs> สงสารพี่โด อยู่ในบ้านมีแต่แมวน้ำ <laughs> ไม่หลับนะ ทำตาปิ๊บปิ๊บอยู่นะแต่ไม่หลับ ทำตาปิ๊บปิ๊บไม่หลับ แม่ก็ปล่อยหนูไปสิแม่อย่าจับถุงขนมอีกแม่จับถุงขนมอีกหนูก็ไปไหนไม่ได้หามิกไป
ไปหา
ขนาดมิกกินขนมอยู่มั้งเนี่ย
กินขนม
มันมีบ๊วยเค็มด้วย
ไว้เค็มอะไรอีก
ไม่กิน
อันนี้มันบ๊วยหวานอย่างเดียววะ
ไม่กินขนม
มันมีของกินแล้วเค็ม
ได้ ยินคำว่าขนมไม่ได้กันเลย
ไปเร็วหาพริกเร็วหามิกแล้ว เร็ว
พี่โดไปไหนมาเมื่อเช้าใช่ไหมคะ น่าจะหนีไปเล่นน้ำค่ะจริงๆนางก็อ่ะ
กินมันก็ไม่ไปนะ
ไม่ไปไม่กินก็ไม่ไป ไม่อูคิดว่าพี่โดเมื่อเช้าอ่ะคงตั้งใจแบบไปเดินเล่นนี่แหละแล้วคงเดินไกลอ่ะพอเดินไกลเสร็จปุ๊บเราเริ่มร้อนอ่ะร้อนแล้วเจอน้ำไงพอเจอน้ำก็เลยแวะซะหน่อยอย่างเงี้ย คิดว่านะ ไงไอ้อ้วนไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บ้านวุ่นวายแต่กับของกิน เห็นไหมหมีพี่เขาเรียงรู้เลย ตัวมันชอบวุ่นวายเกี่ยวกับของกิน
ใช่
นี่ไงพี่เขาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าตัวชอบวุ่นวายแต่กับของกิน เห็นไหมเมื่อกี้ก็บวยเค็มเห็นไหมบวยเค็มบวยหวานนะถามแต่เรื่องของกินทุกวันเลยเห็นไหม <laughs> ไอ้ดิเก้าอีกแล้วดิเก้าอีกแล้ว
มันต้องกิน
อะไรอะ อะไรบนเตียงอะ ดิกอาการหนักสุด เดี๋ยวต้องรอดูคลิปนะคะเดี๋ยวอูจะลงให้วันนี้มีตั้งหลายคลิปเนี่ยยังไม่ได้ลงเยอะแยะเลยเต็มไปหมด ดูดิทำหน้าดิดิทำหน้าอะไรอย่างนั้น <laughs> ดัมมี่อยู่นี่นะคะเดี๋ยวพี่ๆแบบอ๋อดัมมี่หายไปไหนดัมมี่นอนครับ ดัมมี่นอนครับแผลก็ดีปกตินะแผลดัมมี่อ่ะเพราะว่าเราให้กินยาได้แล้วก็ควบคุมเรื่องของการกัดการดึงแผลอะไรอย่างนี้ได้ก็โอเคค่ะยังอยู่ในสภาพเดิมอยู่แผนที่คุณหมอแปะไว้ พี่โดดื้อค่ะดื้อดื้อ เอาจริงๆหายไปเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ หายไปนานเหมือนกันนะกว่าที่จะได้ไปเดินตามหา เขาก็ แฟนนูเขาก็ไปเดินหาตรงผับหมาก็ไม่เจอ น้องหมาเมื่อเช้าก็น่ารักเป็นน้องหมาเจ้าของใช่ค่ะใช่ใช่อูก็ไม่กล้าพิมพ์เดี๋ยวจะคิดว่าเป็นแบบไปพาดพิงถึงเขาเลยมาพูดในไลฟ์ซะเลย <laughs> น่าจะใช่เขาของเขานะเพราะว่าบ้านเป็นบ้านเขาอ่ะเออหรือว่าหมาคนงานเหรอไม่แน่ใจไม่รู้ อืม เออขอบคุณค่ะโอ้ยไม่ต้องเสิร์ฟบ่อยหรอกค่ะแค่นี้ก็อ้วนจะแย่อยู่แล้วค่ะ <laughs> นอนกันละเด็กๆนอนกันแล้วค่ะพี่ๆ อืม หลับและหลับและ หลับเรียบร้อยหมกอ้วนก็จะนอนดุกดิกก็จะนอนดัมมี่ก็จะนอนอ่ะงั้นก็ปล่อยให้เด็กๆนอน เนาะ ตอนแรกก็นั่นแหละว่าจะไม่ไลฟ์ค่ะแต่ก็กลัวพี่ๆจะรอมาไลฟ์แป๊บนึงก็ยังดีเนาะ เผื่อใครมาดูนิดๆหน่อยๆให้หายคิดถึงแล้วก็ไปหาข้าวหาปลากินกันค่ะ <laughs> ใช่กินแล้วก็นอนก็จะอ้วนถูกต้องค่ะ นางก็อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะทั้งวันพออ้วนวิ่งจะออกไปนางก็วิ่งตามพออ้วนกลับมานางก็กลับนางก็ไม่ไปไหนนะ เพราะว่าใส่คอลล่าไว้ไงไปไหนมากไม่ได้ <sighs> โอ้ พี่จากสปป.ลาวเดี๋ยวนะคะแม่อุพยายามอ่านอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกค่ะ <laughs> พี่โดไปไหน อะไรนะ สักอย่างหนึ่งเมื่อเช้าพี่โดหนีไปเที่ยวค่ะเอาง่ายๆอูจะแปลรวมๆแล้วกันเนาะ <laughs> พี่โดหนีไปเที่ยวค่ะหนีไปเดินเล่นอยู่คนเดียวค่ะหายไปเป็นชั่วโมง อืม โอ้โหจากส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆหิวข้าวเลยค่ะแม่อูก็เริ่มหิวแล้วแหละ อันนี้ทางนี้ก็กินไก่ทอดหาดใหญ่ <laughs> กินไก่ทอดหาดใหญ่ อืม เอางี้ดีกว่าแม่อุพอไปกินข้าวก่อนอีกแล้วหิวอีกแล้วค่ะพี่ๆกลัวพี่ๆเบื่อด้วยไม่มีอะไรเด็กๆนอนกันอย่างเดียวเดี๋ยวแม่อุเก็บไลฟ์ไว้ให้ดูแล้วกันถ้าเผื่อใครเพิ่งมานะมาแป๊บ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 จริงๆเพราะเด็กๆนอนกันอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคนะคะพี่ๆกันไปหาอะไรกินกันเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณพี่ที่ส่งดาวให้ด้วยนะอ่ะดัมมี่เธอปิดคลิปซิวันเนี้ย โอ้ยปิดคลิปอะไรง่วงนอนหลับแล้วหลับแล้ว <sighs> หลับแล้วจ้าโอเคค่ะพี่ๆงั้นเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ
ประกอบ
ได้
นะครับ โอเค
ครับเอากันด้วย
ครับผม
นะครับผมเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าติดตามกันได้นะครับ Clubhouse คุยหุ้นกับ Finansia Hero ในวันพฤหัสนี้จะมีเรื่องอะไรให้มาติดตามนะครับ
ถูกต้องครับ